เห็ดปลวก ก็ออกจาก ดินที่ปลวกไปทำมีการเดินผ่านมีการ ทำทางเดินไปกินไปอะไร ของเขานี่แหละในดิน อันนี้ ถ้าเห็ดปลวกออกก็จะเป็น ถ้า ปลวกเป็นสีแดงแบบนี้ก็จะเป็นเห็ดปลวกเลือดปลวกไฟที่บางคนเขาเรียกว่าเห็ดโคนไฟ เห็ดโคนเลือด ก็จะเป็นสีแบบนี้แหละ เป็นปลวกสีแดงแบบเนี้ย ปลวกแบบเนี้ย อันนี้ปลวก
หนูได้ปัว
มาเองโดยธรรมชาติ อันนี้ปลวกมาเองโดยธรรมชาตินะคะ ปลวกแดง อยู่ขึ้นแก้บ้านบริเวณบ้านนี่ก็อันตรายมาก กลัวบ้านพังเนาะ
เดี๋ยว
แต่ข้อดีคือได้กินเห็ดปลวกใกล้ๆ